ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีแท็กทีมกับนายอำเภอเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตำรวจและก็ตม.บนเกาะพะงันเข้าตรวจค้นที่บ้านหลังนี้ครับในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลเกาะพะงันซึ่งมีฝรั่งมาเช่าไว้รับเสริมความงามรับฉีดโบท็อกฟิลเลอร์ทำหนุ่มทำสาวโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับตอนเข้าไปค้นก็พบฝรั่งคนนี้อยู่ในบ้านครับถาม What is your name? My name is Thomas William Foley. How old are you? 42 อายุ 42 ปีครับ Where you come from? English people เป็นชาวอังกฤษครับ Are you a doctor? คุณเป็นหมอใช่ไหม No ไม่ได้เป็น โอเค understand same same จากการตรวจค้นในบ้านเช่านะครับก็พบว่าทำเป็นสถานเสริมความงามมีทั้งเตียงเครื่องเวชภัณฑ์เครื่องสำอางเคมีภัณฑ์เต็มไปหมดเลยครับมูลค่าเกือบ4ล้านบาทเลยสอบถามโทมัสก็ยอมรับครับว่าเปิดสถานประกอบการเสริมความงามฉีดโบท็อกฟิลเลอร์มา 5 เดือนแล้วครับเช่าบ้านหลังนี้เดือนละ 29,000 บาทมีลูกค้าทั้งที่มาฉีดที่นี่และก็นัดกันไปฉีดที่อื่นจองผ่านแอปครับราคาตั้งแต่800ถึง 10,000 บาทครับแล้วแต่ว่าลูกค้าจะให้ฉีดตรงไหนอยากให้ปากเหมือนแอนเจลิน่าโจลี่ก็ฉีดมันเข้าไปอยากให้แก้มเหมือนบริตนี่สเปียร์ก็ฉีดมันเข้าไปอยากให้จมูกเหมือนมาดอนน่าก็ฉีดมันเข้าไปหรือว่าจะให้สวยทั้งหน้าเหมือนลิซ่าแบล็คพิงก็ฉีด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 มันเข้าไปตรงไหนที่มันยานก็ฉีดให้มันตึงตรงไหนที่มันย้อยก็ฉีดอย่าให้มันห้อยแรงและไอ้ผลิตภัณฑ์ที่สั่งมาฉีดนะครับก็สั่งมาทางอาลีบาบาของแจ็คหม่าประเทศจีนครับบางตัวก็สั่งซื้อในไทยไอ้คนที่ฉีดแล้วไม่มีเอฟเฟกต์ตามมาก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าบางคนที่ฉีดเข้าไปแล้วมันมีอาการข้างเคียงทั้งบวมแดงช้ำตรงบริเวณที่ฉีดบางคนก็เป็นผื่นแดงบางคนหน้าแข็งตึงไม่สามารถควบคุมกล้ามเนื้อบนใบหน้าได้กลายเป็นคนหน้าตายจะยิ้มก็ยิ้มไม่ออกฉีกยิ้มก็ไม่ได้เดี๋ยวหน้าแตกต้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลให้ช่วยรักษาให้ช่วยแก้จากน้องลิซ่าก็กลับมาอยู่เทพาเหมือนเดิมจากแอนเจลิน่าโจลี่ก็กลับมากรีดยางอยู่นาทวีจากมาดอนน่าก็กลับมานอนอยู่นาทับจากบริตนี่สเปียร์ก็กลับมาเป็นเมียบางหมูดโคกเมาเหมือนเดิมครับ พอค้นบ้านอะไรเสร็จยึดของกลางเป็นร้อยๆอย่างเลยครับ แล้วก็คุมตัวส่งสภ.เกาะพะงันดำเนินคดีฐานจัดตั้งกิจการสถานประกอบการพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาตจำหน่ายยาโดยไม่ได้รับอนุญาต และก็มียาที่มิได้ขึ้นทะเบียนตำรับ และก็ความผิดกฎหมายของศุลกากร และก็เป็นบุคคลต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้นะครับ เห็นแบบนี้แล้วต้องขออภัยที่ต้องตกใจแบบฝรั่งเลยครับ โอ้ my god อะไรกันนี่ฉีดกันแบบนี้เลยเหรอ สวยกันแบบเสี่ยงๆ ไม่คุ้มกันเลย กับหน้าพังๆ มันแก้ยากครับ เอาหน้าเดิมๆ ที่พ่อแม่ให้มานี่แหละครับ สวยสุดแล้ว สวยทน สวยไปตามวัย ไม่ใช่อายุ 60 แล้วไปฉีดโบท็อกให้เหมือนเด็ก 16 มันไกลกันเกินครับ มันกลับไปยาก
เราอยู่ทำไมเราก็เรียนยา